แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ของพ่อเฮงวันนี้นะคะ สูตรหลักสิบหลักหน่วยนะคะเซียนปี แนวทางหวยลาวนะคะ พัฒนานะคะของพ่อเฮงนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะเอ็ดบริลงนะคะ งวดนี้นะคะ ของพ่อเฮงชุดน้อยตัวนะคะ นี่มาเก่าๆอีกท่านผู้ชมงวดจะเบิ่นบ่ หลักหน่วยเพิ่น หลักหน่วยสามและหลักหน่วยเก้านะคะมีหกเก้าหกสามสองเก้าสองสามแปดเก้าแปดสามนะคะ เด่นแปดเด่นสองเด่นหก นะคะ ชุดของพ่อเฮงนะคะ ของพ่อเฮงชุดน้อยตัว เข่านี่ของเรา แต่ส่วนมากฉันจะมาเข่าบางเทื่อก็มาเข่าเบิ้ลนี่เดียว เอาระวังเบิ้ลด้วยนะคะเก้าเก้าและสามสาม ของเซียนเก่าๆมาชนทุกเซียนนะคะเก้าเก้า เนี่ยเก้าแปดแปดเก้านี่จับเลยเนี่ยตัวกลับนะคะ ของพ่อเฮงไปกลับ นะคะของพ่อเฮงเด่นสองเด่นแปด เด่นหกนะคะมีอยู่สามตัว อ่ะครับบางครั้งของพ่อเฮงก็มาออกอยู่เด้ ออกสามตัวข้างล่างนี่พร้อมกันก็มีของเราแปลกๆเด้ท่านผู้ชมสูตร หลักสิบหลักหน่วย นะคะ บางครั้งก็ออกสามตัวนี่ หกหกคู่เด่นนะคะหกคู่เด่น หกเก้าหกสามสองเก้าสองสามอ่ะสองเก้าสองสองเก้าเก้าสองชนเกือบทุกเสียนนะคะงวดนี้แอดก็จะฟันในที่เด่นสองวิ่งสองรูดสองและเก้าเนาะนะคะของเส้นปีของเส้นปีมา แต่ละมีเส้นปีเลย เส้นปีงวดที่ผ่านมาบริส่งมานะคะเดี๋ยวไปลง ติดแปดติดสองนะคะเด่นแปดและสอง แปดศูนย์แปดสามแปดสี่แปดเก้าเบิ้ลแปดแปดนะคะสองสามสองสี่สองแปดและสองเก้า แปดสองสองแปดนะคะของเซียน เย็ดก่อน ก็เลยไปกลับน้ำตัวเด่นนะคะ แปดสองสองแปดสองสี่แปดเก้าสองสองแปดศูนย์ เบิ้ลระวังเบิ้ลแปดแปดและสองสอง นะคะนี่ก็เป็นแนวทางของเซียนปีนะคะชื่นชอบนะคะก็ตามนะคะไม่ชอบผ่านของเซียนของพ่อเฮงชุดน้อยตัวมาชนมา ชนที่สอง สองสาม สองสามและสองเก่าตัวนี้ นี่หนึ่งตัว นะคะ ของเส้นใบให้เด่นสองนะคะเด่นสองรอง เด่นสองร่องเก่า นะคะของเซียนไม้โอ้ของเซียนไม้ก็ให้เด่นสองนะคะอ่าสองกับเก้านะคะสูตรหวยล้านเปอร์เซ็นต์ ของเซียนไม้ ชนกันตัวไหน นะของเส้นปีของเส้นใบเด่นสองรองที่เลขเก้านะคะของเซียนใหม่เด่นสองรองที่เลขเก้าเอาท่านผู้ชมก็เป็นในสั้นวันนี้สองแปดก็มาชนตัวไหน สิบอกสองอย่างเนาะสองสองสองเก้าเก้าสองป่ะ นะคะแล้วก็สูตรของแอดมินก็มาเด่นที่แปด ที่แปดกับเก้าและสอง สรุปนะคะสรุป สรุปเด่นวิ่ง เด่นวิ่งเซียนเด่นสองเด่นเก้าเด่นแปดเด่นสี่อ่ะเก้าสองเก้าแปดสี่นี่ชุดสามตัวนี่ชุดสี่ไอ อันนี้ก็ได้เด้อนั่นจะจับกันกัน เอามึงสิหรือเปล่า อ่าสองเก้าสองเก้าสองเก้าแปดสี่เอา เรียงก่อนเรียงเรียงกัน นะคะนี่เป็นเลขที่มาจับใส่กันเป็นสองเก้าแปดสี่นะคะ อ่าสองนะคะเด่นสองวิ่งสองรูดสอง นะคะเด่นสองวิ่ง เด่นก็โมก็คือเลขสองเนาะเด่น เด่นสอง คัดมาหนึ่งตัวนะคะเด่นสองเด่นเก้าเด่นแปดเด่นสี่ของเซียนติดหมดทุกเซียนนะคะ ของเซียนปีเด่นแปดและสอง สองเก้าสองสี่นะคะเก้าศูนย์เก้าแปดแปดศูนย์แปดสี่นะคะเอ็ดคัดชุดน้อยตัวนะคะ ก็อย่าลืมคัดเน้นๆนะคะเน้นๆเบิ้ลนะคะเบิ้ลสองสอง สองสองและเก้าเก้านะคะสองสองเก้าศูนย์เก้าเก้าแปดสี่ นี่ก็อย่าลืมตัวนี้เด้อนะคะผู้ชมสองสองเก้าศูนย์นี่ ตัวนี้ เด่นสุดๆนะคะก็ให้โชคดีนะคะมีโชคลาภนะคะก็ใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมนะคะชื่นชอบจึงตามไม่ชอบผ่านนะคะก่อนจะลงทุนนะคะก็มีความเสี่ยงสูงนะคะพิจารณาให้ดีก่อนนะคะสวัสดีค่ะให้เฮงให้ปังนะคะในชุดสรุปลาวรวมเซียนนะคะเด่นสองวิ่งสอง รูดสอง สองสองเก้าศูนย์